สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำข้าวเหนียวมูลยัดไส้ทุเรียน สูตรนี้เด็ดมากๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ พร้อมเคล็ดลับทำยังไง ให้ข้าวเหนียวมูลของเราเม็ดเงาดีไม่มีเละแบบนี้ค่ะ หวานมันกำลังดี สีสวยน่ารับประทานแบบนี้เลยนะคะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ การทำข้าวเหนียวมูลก่อนอื่นให้เราเตรียมข้าวเหนียวเคี่ยวงูเก่านะคะ แล้วก็สารส้มเป็นก้อนใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ นำข้าวเหนียวของเรามาขัดขัดกับสารส้มประมาณ สองถึงสาม นาที ให้สารส้มละลายดีสักหน่อยนึงค่ะ สารส้มจะเป็นตัวช่วยให้ข้าวเหนียวของเรามีความใสแล้วก็เงาสวยนะคะ ใครทำทานเองไม่อยากให้ใสไม่อยากให้เงา อยากได้แบบธรรมชาติไม่ต้องขัดด้วยสารส้มก็ได้ค่ะ พอเราขัดเสร็จเรียบร้อยให้แช่ต่อประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง ให้ข้าวสารของเรานิ่มดีก่อนนะคะ พอเราแช่ข้าวของเราครบเวลา ห้าหก ชั่วโมงแล้ว ข้าวนิ่มดีแล้วค่ะ ให้เราเทน้ำทิ้งแล้วก็ล้างอีกสัก สองสาม น้ำให้น้ำใสสะอาดดีเลยนะคะ ให้เราเทใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำไว้นะคะ ตั้งหม้อซึ้งพอน้ำร้อนน้ำเดือดดีนำข้าวที่เราพักสะเด็ดน้ำไว้ มาใส่ ซึ้งรองด้วยผ้าขาวบางค่ะ เกลี่ยข้าวออกให้ทั่วค่ะ เจาะทำรูหน่อยค่ะ ให้ความร้อนผ่านข้าวจะได้สุกละอุพร้อมกันนะคะ ชายผ้าที่เหลือปิดคลุมไว้ค่ะ ปิดฝาหม้อนึ่งต่ออีกประมาณ สามสิบ นาที ให้ข้าวพอสุกดีแต่ไม่ต้องนานเกิน ไม่ต้องนุ่มเกินนะคะ พอเรานึ่งข้าวเหนียวของเราครบเวลา ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ สุกใสดีแล้วค่ะ จากนั้นที่เราปิดเตาแล้วก็ปิดฝาให้ระอุให้ร้อนอยู่แบบนี้นะคะ พักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราจะทำในส่วนของตัวน้ำกะทินะคะ ตั้งหม้อเปิดเตาใส่หัวกะทิคั้นสดลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ความหวานปรับลดได้ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยใส่ไปได้เลยค่ะ แล้วก็ใบเตยเพิ่มความหอมค่ะ ใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้ แต่ใส่จะหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ คนให้เกลือให้น้ำตาลละลายดีค่ะ ต้มต่อจนกะทิสุกดี จนความหอมของใบเตยออกมาเลยนะคะ แต่ไม่ต้องให้เดือด ไม่ต้องให้แตกมันค่ะ ต้มให้พอสุก ให้พอความหอมของใบเตยออกมาพอค่ะ พอกะทิสุกดี ความหอมของใบเตยออกมาแล้วนะคะ ให้ปิดเตาเลยค่ะ จากนั้นให้เรานำข้าวเหนียวที่เรานึ่งสุก ยังร้อนๆอยู่นะคะ เทใส่ชามผสมเลยค่ะ แล้วให้เรานำน้ำกะทิที่เราต้มไว้เมื่อกี้ ยังร้อนๆอยู่เหมือนกันค่ะ เทใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็คน ให้ข้าว เรียงเม็ดดีเลยค่ะ ไม่ให้จับตัวกันเป็นก้อนค่ะ พอเราคนข้าวเข้ากับน้ำกะทิดีแล้ว เรียงเม็ดดีแล้วค่ะ ไม่เป็นก้อนละ ให้เราหาฝาหม้อมาปิดคลุมไว้ค่ะ พักไว้ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง ให้ข้าวดูดซึมดูดซับเอาน้ำกะทิดีก่อนนะคะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของตัวกะทิราดข้าวเหนียวมูลของเรานะคะ ตั้งหม้อยังไม่ต้องเปิดเตาค่ะ ใส่กะทิแป้งข้าวเจ้า เกลือป่นลงไปคนให้ละลายเข้ากันดีก่อน พอละลายเข้ากันดีแล้ว ยกขึ้นตั้งเตาเปิดเตาไฟอ่อน ใส่ใบเตยเพิ่มความหอมไปค่ะ ใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้ แต่ใส่จะหอมอร่อยมากกว่านะคะ คนต่อด้วยไฟอ่อนจนกะทิสุกดี แป้งสุกดี ความหอมของใบเตยออกมาก่อนนะคะ ไม่ต้องเดือดไม่ต้องแตกมันค่ะ พอกะทิของเราสุกดีความหอมของใบเตยออกมาแล้ว ก็ปิดเตายกลงพักไว้ก่อนนะคะ พอเย็นกะทิก็จะมีความข้นขึ้นนิดนึงค่ะ ใครชอบข้นมากข้นน้อยใส่ไปตามชอบได้เลยนะคะ ใครไม่ชอบข้นไม่ต้องใส่แป้งข้าวเจ้าก็ได้ค่ะ พอครบเวลา สามสิบหรือสี่สิบนาทีก็ได้ หรือใครจะ ปิดไว้หนึ่งชั่วโมงก็ยังได้นะคะ ข้าวก็เงาสวยอืดดีแล้วค่ะ ทุเรียนหมอนทองสุกห่ามกำลังดีค่ะ นี่ สุกกำลังดี สีสวย เปลือกบางเจี๊ยบแบบนี้เลยนะคะ พูใหญ่ๆอ้วนๆดีแบบนี้เลยค่ะ อืม สุดยอดเลยนะคะ เวลาจะทานก็ให้เรา ใช้มีดกรีด ตามรอยที่เราผ่าเมื่อกี้ก็ได้ แล้วก็แหวกออก แหวกออกหน่อยนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะเกิน พอง้างๆแบบนี้พอนะคะ แล้วก็นำทุเรียนหมอนทองของเราที่แบะไว้เมื่อกี้ มาตักข้าวเหนียวมูลของเราใส่ลงไปเลยค่ะ โปะใส่ลงไปให้เต็มดีเลยค่ะ นี่ก็จะได้ ทุเรียนยัดข้าวเหนียวมูลของเราละค่ะ แค่นี้ก็น่าทานสุดๆแล้วนะคะ พอเรายัดไส้ข้าวเหนียวในทุเรียนของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ เวลาจะทานก็ กะทิที่เราทำไว้ค่ะ ราดใส่ลงไป มากน้อยตามชอบได้เลยนะคะ แล้วก็โรยด้วยถั่วทองทอดค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะ ข้าวเหนียวมูลยัดไส้ทุเรียนค่ะ หน้านี้หน้าทุเรียนต้องจัดเลยนะคะ ทำกินทำขายได้เลยค่ะ สูตรนี้เด็ดมากๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ข้าวเหนียวมูล เคล็ดลับเม็ดเงาดี สีสวยแบบนี้เลยค่ะ เรียงเม็ดสวยดีแบบนี้เลย ไม่มีเละนะคะ สูตรนี้ดีที่สุดค่ะ